ห่วยจมูกมันก็ไม่มีอะจะเอามันมาแกล้ง
เล็บขบไอ้เหี้ย
สับ สัตว์
รู้จักว่าสับอ่ะสับ
มันมันขบตั้งแต่ที่ซื้อมาวันนั้นเลยวะไอ้ที่นี้ซื้อไอ้นี่ปะ
อีบุยซื้อในงานโปเกมอนมาริวซื้อในในไอโกกีนอะไอ
เอาเหรอ เจเจกิน
เจกีนเออโกกีนนั่นมันน้ำเฮี้ยๆที่กูแดก
เออ
จมูกเปล่าไม่เห็นหรอกสิ
ไม่ลง
ไอ้เหี้ยแม่งเล็บขบไอ้สัส
ไอโกกีน
หยิบออกมาไว้
กูว่ามันหลุดปะวะ
ไม่โรยมันอยู่ข้างหน้า
ไม่หลุดอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
มึงเอากรรไกรเล็มขนรอบๆก็เห็นแล้วเว้ย
แต่ของมันจะไม่งอกอะเว้ย
ขน ขนจมูกเลยไอ้เหี้ย
เออช่างแม่งดิ
มันไม่ใช่หมานะ
ไม่ใช่ของเรา
โคตรเฮียเพื่อนเฮีย
ลงลงทำแมวอะไรไอ้เฮียชื่อพี่พกหลาเลย
ทริปทริปแรก
เออเพิ่งด่าพี่ฮกกันไป
ชื่ออะไรอะ ค่ะ กูก็ตัดออกดิ
ตัดไปตัดออกด้วยนะ
ไม่ พี่ฮกพี่ฮกไม่เคืองหรอกใช่ป่ะพี่
เอาที่ฮกไม่ดู
คนคนที่ด่าพี่ฮกก็เป็นไอ้แจ็คคนเดียวแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
แจ็คด่าไปหลายคน
แจ็คด่า ด่าทุกคนด่าทุกข้างทางอ่ะด่าตั้งแต่บ้านนู่นบ้านนี่ด่าโรงงานเขา
แจ็คด่าแจ็คด่าทุกคนที่เอ่ยชื่ออะ
แล้วแบบเอ่ยชื่อเลยนะไม่ได้สมมุติไม่ได้เหี้ยเลย
เฮ้ยแจ็คบ้านนี้โคตรเจ๋งอ่ะ
ไหนกูกำลังหักเลี้ยวกูหันไม่ได้
ไม่ทันแล้ว
เหี้ยแล้วตรงโค้งหักเลย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ควยเด็กก็ลงนู่น
บ้านเนี้ยเจ๋งบ้านอื่นไม่รู้
โคตรเจ๋งอ่ะ มึงรู้ได้ไงว่าเจ๋งวะ
บ้านเมื่อกี้
มึงเห็นซันรูปปะล่ะไอ้เหี้ยมีซันรูปก็ดีดิ
บ้าน
ของมันนอก
ไม่อยากคิดสภาพขับมาด้วย
ก็ด่าแม่งไม่ทัน
แต่ขับก็ไม่มา พวกเราแม่ง
ทำมาแล้วเนี่ย
หันมาแล้วไงหันมากับเรา
ทำอยู่ที่ ไข่ต้มเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
หัน เนี่ยอยู่ตรง
เฮียมึงเอาหำไปโบ๊ทมึงอยู่เหรอ
ผมอยู่ตรงส้นตีนกูแล้วเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปอินเสิร์ตภาพหามเข้า
ไอ้เหี้ยของสูงมึงเอาหำไว้
กูก็ว่าอร่อย ลองชิมก่อน
เอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 
ยังอยากให้แกเห็นภาพก็ใช่เลยปะ
อืม ดูหน้าหำดิคงอร่อยน่าดู